เอาไว้ป้าสิ
เป็นไงของเล่นใหม่
อ่ะ
ใหญ่มาก
ไป เร็ว ไป หมดแรงเหรอ เอออันนี้รู้ว่าต้องได้ขนมก่อน นี่ เดี๋ยวคราวหน้าลูก
ไม่ได้ขนม ก็เลยวิ่งไปเลย
จะไปวิ่งข้ามมาให้ไง แต่โดนชิฟฟ่อนแย่งอยู่ตอนนี้ นะ เฮ้ยเลย มาฟินปลาอยู่นี่ลูก
ไม่มีขนมก็ไม่ให้อ่ะ
อ่ะ ให้สิให้สิ ไหนอ่ะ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  นี่
ครับพี่อีกแล้ว
ไป อ่ะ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  ไหน
ชิฟฟ่อนจะเอาสีฟ้าไหมลูก
ไหนอ่ะ ปล่อยสิลูกปล่อยสิ
ติดฟันอ่ะป๊า
ไม่ติดฟันหรอก แกนะไม่ปล่อย
มันติดฟันป๊า ฟันดอกไม้อ่ะมันติดฟัน
รู้สึกเขี้ยวหลุดช้าเหมือนกันนะ
4 เดือนแล้วนะ ฟันยังไม่หลุดเลยฟันน้ำนมอ่ะ
เอานะเอาพี่ไป
คือชิฟฟ่อนเหนื่อยละ แม่
มีลูกวงกับเขาด้วยเหรอ
ไปร่วมวงกับเขาทำไม
ไป ไป
ชิฟฟ่อนของตัวเองสีฟ้า
ไป
ชิฟฟ่อนนี่
เดี๋ยวต้องแย่งกันล่ะ
ฟันเริ่มอันนี้ละ หลุดไปหลายซี่ละ
ไป
เอาก็มีทั้งสองอันคนละอันยังแย่งกันอีก
แล้วคนเก็บคือใคร ป้าไง
<laughs> ป้ามันเก็บ
ใครล่ะ ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนนี่นี่ไป
เอา ตัวเองก็มีคาบคาปากก็ยังจะไปแย่งเนาะ
อยู่ในปากแท้ๆก็ยังจะแย่ง
สีนั้นสวยกว่าลูก
มันเป็นสีของหนูใช่ไหมสีฟ้าเนี่ย
เอาสีงั้นเอาสีส้มที่มีชิฟฟ่อนไหม
เอานะเอานะไป อยู่ในป่านะก็ยังจะวิ่งไปเอากับเขา
ชิฟฟ่อนในสีส้มไหม
แล้วทำไมฉันต้องเดินคอยเก็บแล้วก็โยนอีกอันนึงให้อันที่ไม่สนใจกันเนี่ย อ่ะชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อน ไม่สนใจจะเอาอันนั้นชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนนี่นี่นี่อ่ะได้
อ้าวทิ้งหมดเลยทีนี้
<laughs>
มันชอบแย่งกันอ่ะสุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์หรอกมันแย่งกัน
อ่ะนะ อ่ะนะ ชิฟฟ่อนไม่ไหวแล้ว หรือเปล่า
อยากแย่งอยากแย่ง มาเป็น เหนื่อยแล้วมั้ง ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เล่นกับเขาเหรอมองเฉยๆอย่างเดียวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเหรอลูก พี่ชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อน เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอลูก